พระพุทธเจ้าท่านให้ทำอะไรแสดงปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่เหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนท่านไม่สรรเสริญ ท่านไม่สรรเสริญ เพราะปราบลัทธิอื่นไม่ค่อยได้ แต่ผู้ใดแสดงปาฏิหาริย์คือแสดงธรรม ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งเอาชนะวาทะลัทธิอื่นได้โดยเขาไม่รู้จักโดยเขาไม่ต่อต้านเป็นปาฏิหาริย์อันชอบธรรมสกะสมยังประสมยังปรปวาทังสหธรรมเมนะติกเหตวาสปสปริหานิยังเทเสตุสันติ เธอรู้จักของเราเธอรู้จักของเขาเอาชนะฝ่ายตรงกันข้ามด้วยการแสดงคำเป็นปาฏิหาริย์เขาเข้าใจโดยชอบธรรมไม่ทะเลาะกันนั่นคือยอดปาฏิหาริย์ ว่าปรปวาทังสหธรรมเมนะสปฏิเหนิยังเทเสตุสันติสปริหานิยัง เพราะเหตุนั้นก็พูดง่ายๆว่าไปแสดงฤทธิ์ แต่ไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่อาเทสเนยปาฏิหาริย์ไม่ใช่ไปแสดงฤทธิ์แบบนั้น ไปแสดงฤทธิ์แบบธรรมฤทธิ์